ีพี่เป็นยอชา้นอ่ะพี่เ,เ,เพื่อเ,เดือหรอชาพี่จะเพื่อเดือพี่จะตู้เดืออะไรอ๋อแล้วแล้วบางครั้งจะเดืออ๋ออีมีแต่ตอมะจะชั้นอ่ะเนี่ยอีตอมอ่ะอีตอมอะไรอ่ะเออเอาชาัยอ่ะอันนี้ก็คือแบบว่าร้านเล็กๆในหมู่บ้านนะคะทุกคนเแปลว่าถ้าขึ้นมาได้ทีก็คือจะขนมาให้เต็มเลยค่ะ แค่ปุราปุระอ๋อนานๆมาทีเธอใช่อน่ยสุราเอินใช่อน่ยสุราเอินใช่เน่ยเหรออ๋อนุ่มๆเนาะอันนี้คือแบบนานๆมาทีเขี่ยเล่สุขะเอ๊ะโคตรทันด้วยนะวะเออเมย์นี่ค่ะนานนานมาทีคือแบบคนทุกอย่างเลยทุกคนปลาก็มีปลาก็มี มีเยอะเลยอะรกเนออแลกกคือกูแล้วหล่ะข้ออ๋อติดตึกีเระนี่เราได้มงมมาอีกคำว่านี่สิละอู้อย่าพูดดรับมาสิคือเอาเอาให้เขาตัดเด้อผัดด้วยที่เออร้อนมากทุกคน อากาศแบบแต่ว่าอากาศเย็นมากเลยนะดีคือดีมากตะโกโดยชิโดยชิไม่อช่กิลลีแฮมุระเปลือมม่วงใช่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 ได้อยู่โอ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 กว่ากว่าก็รากเกลอกี่หรอกนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างบนนู่นอันนี้ก็คือสามารถไปไปอีกอีก อะไรนะสองหมู่บ้านหรือเปล่าผ่านเนี่ยค่ะไปเราจะไปกันต่อ <het> จะบอกว่าที่นี่เราว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบภูเขาเลยใช่ไหม<ช>เพราะว่าลมมาแบบแบบตลอดเวลาค่ะทุกคนลมแบบเย็นมากมึงกแบบับอุดะเล่นนี่ปาปัดเล่เลยเฮ้ยเฮ้ยเท่าน้ำสองเล่เลยเน้เนอ๋อ Phi ạ Phi nó nô hào ná e Hả Mai ở xu Có phi có lắm mù gà mẹ sao. Nhà bó hóa đi Nó mai ở xu Mai กนเลนอวยให้ฮาให้กว่าเลยพี่จะาัาพี่อยู่ทาเซอรืยะเป็นอะไรกอ๋จะินเล่าหรอเอาเดี okay. Okay. ๋เอาเลยอแพต้นนมกัเลยนะปะคือโลดมือเนีป uh. right. ัญญาเตอละมูกาไกยอ่ทาเซตเวนอทาเซเะเม่อจูเซ่เลยเนี่ยสักวจนจะสจูในกางเขนท่าเซนี่คมูกาก็กานะมหมกัตลอ ᱥᱟᱪᱮ ᱢᱩ ᱢᱩᱜᱟᱥᱟ ᱪᱮᱢ ᱚᱢ ᱢᱮᱵᱩ ᱠᱚᱭᱟ ᱛᱮᱦᱚ ᱢᱩᱜᱟᱥᱟ ᱪᱮᱢᱩᱱᱤ ᱱᱟᱜᱟᱛᱮᱱᱟ ᱞᱚ ᱞᱚ ᱱᱮᱯᱮ ᱫᱟᱡᱤ ᱛᱮᱵᱮ ᱛᱮᱵᱮᱱᱩ ᱛᱟᱥᱮᱱᱚ ᱦᱮᱸ ᱦᱟᱣᱱᱟ ᱚ ᱨᱟᱜᱟᱱᱩ ᱚ ᱱᱩᱯᱩ ᱯᱮᱜᱟᱞᱟ ᱪᱩᱯᱩᱡᱮ ᱠᱟᱹᱧᱟ ᱥᱚᱪᱮᱭᱟ ᱚᱞᱚ ᱚ ᱚᱞᱚ ᱵᱮᱣᱞᱟ ᱱᱮᱢᱟ ᱞᱮᱵᱤ ᱥᱩᱡᱟ ᱚ ᱱᱩᱞᱚ ᱯᱟᱭᱜᱟ ᱢᱩᱞᱚ ᱯᱟᱭᱜᱟ ᱚᱞᱚ ᱠᱤᱪᱤᱱ ᱛᱚ ᱦᱩᱸ พี่ฮือปะปะกันย์ยอกอเลอือจะแหล่สยอดเดียนาเกี่ยวคามินสยอดเดียะเนาะไสมตีเนี่ยไปแห่ไปมุนี่อยู่ทาลทาลบดีสทาเลยเน่ยจะนี่มโนทาลยีเดิมืจากคนเนี้ยผมมึงไปบาเสผมมอพลิกวกว่าลิเกียนเนี่ยปะฮะสัแค่ปะฮะตะมูฮะคือตะลื้อตะลาดซเลอรย้อนซับกว่าเลยเ่าอาอากฮามายจะนี่มไปแห่เมื่ก่อนไเป็เน่ยบอดีือว่ it la lo nen ne osomathon eh le boga nya to ra ni la la then le nya le nya pinya boriba put ni mara namiyam ga put hai chot ra sa put ni mara namida oh then then de ho ndale ᱛᱮ ᱚᱪᱤᱱᱮᱢᱚ ᱵᱩ ᱢᱚᱪᱩᱵᱩ ᱥᱩᱪᱤ ᱟᱨᱮ ᱟᱨᱮ ᱦᱟᱸ ᱵᱤᱥᱚᱵᱟᱠᱟᱞᱮ ᱠᱷᱚᱢ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱮᱞᱟ ᱯᱟᱛᱚ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ ᱯᱚᱞᱤᱞᱮᱞᱚ ᱵᱤᱭᱚ ᱡᱟᱱᱮᱱᱟ ᱛᱮ ᱚᱪᱤᱢᱚ ᱵᱩ ᱭᱟᱱᱚ ᱮ ᱯᱟᱛᱚ ᱚᱪᱤᱢ ᱵᱟ ᱱᱤᱜᱟ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱱᱤ ᱢᱚᱢᱱᱮ ᱢᱚ ᱯᱷᱟᱢᱤ ᱢᱤ ᱪᱩᱱᱤᱠᱮ ᱪᱤ ᱪᱤ ᱡᱤ ᱯᱷᱟᱱᱤ ᱢᱮ ᱢᱮᱛᱮ ᱢᱤᱢᱤᱱᱮ ᱠᱚ ᱦᱮ ᱫᱮᱨᱟ ᱫᱩᱱᱮ ᱟᱱᱮ ᱠᱩᱭᱟ

pha phô nha đi Thôi đi Chị kia pha phô nha đi Sa nè lù nè kinna mula sinya te sinya baga sinya ni de ni banyak ni pengaku doso nya akina tanah nya sinya no halau baga pian ni pemutih ama le tama ti sabu pemutih ama le si talit talan ni phusa reti ko tu sai mai se kena ba kena ummu u balang sinya tu bini sinya le jau ke batau nani ke lawan talo ni kha ti ke ปะเดวทีก <_ JJonak> <_ superv ising refugees> ิโลจะปะเดวทีนันแคนึโคปุที่กินะตับสามกทโลทีเกปาโพตาลูทีเกปาโปตาลู

To kiếm phó sri thích Đo nha pho sri sri thích thích ki thích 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 Chun, pa poh, nhã văn đom bé, pa poh, Nya văn đom bé.

โนก็ชอบกินห้าอุ่นทาริยะเออห้าอุนดีอ๋อก็ไรซะเนาจริงจะบอกว่าคนสมัยก่อนเขาจีบกันเขาใช้แบบนี้นะจริงหรอจริงเขาไม่เขียนจดหมายเขาไม่แบบไลนกันนะเขาแบบใช้ไอเนี่ยเพลยมาเลทาเดงเรอมาอืม้อ่ะลามาเลาด้วยโรซาเลทายหรอมอมมืไม่ยไปดูหรสันเน่ยหมือนว่าเขาใช้แบ่ท่จัก็เนื่เก็ี้ยด้วยรงแ่โนดูนาโนก็ะดาพทีนี่ อ๋ยี like water, ่กเลี uh, ้ยพอเลี้ยงกอยอเเลี้ยิสลร่ออมอีพัตเตอร์ทาลสาหนอเดเจ้าฮัลโรื่องอีมันีเขจิลยิชิเกอเนอตีทรว่าเส้นเมื่อมันจะเมือนี่ก็อนวิจิที่เพลงที่มกอาร้องนะคะก็จะเป็นเหมือนกันเป็นเพลงที่แบบว่า คนสมัยก่อนน่ะเขาจิบกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพลงที่คิดถึงเป็นเพลงที่แบบว่ารู้สึกว่าชอบเนี้ยเหมือนเหมือนแบบว่าตอนนี้คือเจอน้องอิงใช่ไหมน้องอิงเป็นสาวสวยมาจากที่ไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเบมีบทเพลงเล็กๆเนี่ยเขาก็แบบเหมือนซอให้กันฟังค่ะจากคนเป็นบทเพลงที่แบบว่าเกี่ยวกับความคิดถึงความรักหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะแบบว่าคลิปนี้ก็คือแบบว่าอยากจะฝาก ไว้ให้แบบลูกหลานได้ดูเนาะได้กลับมาดูแล้วก็ได้มาฟังรู้สึกว่าเราฟังแล้วเป็นไงอิงเนี่ยเด็กรุ่นใหม่มันนี่สีวิน,นิสสีมาฟังแล้วเ,เป็นไงบ้างม<ค>ัน<ๆ>รู้สึกว่าลึกซึ้งมันนี่อะไรมันนี่เลยค่ะมันนี่เปยหล่อเลยอืมอ่ะเป็นยไงบ้างฟังแล้วรู้สึกว่าตอนแรกที่ฟังรู้สึกว่าโอ๊ยเพลงมันแบบฟังแล้วมันดูแบบมันมีอะไรแต่ว่าไม่เข้าใจความหมายแต่รู้สึกไพเราอแบบไพเล้อมากๆเนี่ยค่ะใช่ แล้วก็ยิ่งมาได้รู้ว่าแบบอ๋อเพลงพวกนี้เขาคนสมัยก่อนเขาไปจีบกันแล้วมันรู้สึกแบบมันดูมีความมีเสน่ห์ของยุคสมัยก่อนมากๆเลยชเราไม่อยากให้คนรุ่นหลังลืมด้วยอย่างเช่นหนูด้วยวันนี้หนูก็ได้เรียนรู้ว่าแบบอ๋อมันพัฒบุรลุษของเรานี่ก็คือแบบเขามีความแบบมีเสน่ห์แบบหลายๆอย่างมากเลยใช่อันนี้แหละที่แบบว่าไม่อยากให้มันถูกลืมไปอ่ะใช่ไหมถ้าเราไม่เก็บวิดีโอไว้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบมมกาล้องเพลนเหมือนว่าที่แม่ล้องได้างก็คือจะลืมเลยไม่มีใครทําอีกเนี้ยอันถ้าวิดีโอนี้ใช่ไหมอีกสิบปีใช่หลายๆปีอ่ะเขาก็ยังกลับมาดูได้ไงเออโมกาเซเชิมโอุดทำมือโอ้เนี่ในสอนนี้ยังเนรีนเนรีนเนรีลุเลย จิ๋่โลบล์เวลเน็ตี่แบบว่าลูกหลานเลนเนี่ยกลับมาดูโอ้จิพี่ระยะหนาจะเนี้ยใช่ไหมกลับมาดูอีกทีหน่อยเออจิพี่เออจิพี่หน่อจิพี่เออจิพี่ส่ชั้นโมกันเลยทำอะไรเนี่ยเออเห้เก๊กเก๊กไวาทีเดียวเออจิพี่ระยะปไรยนู้จิพี่เมสันนั่ดมาซะทีเนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ้โอ้เราก็ดีใจใช่ไหมเหมือนแพทย์สมัยก่อนพี่ไม่เคยเห็นอะไรนะทวดปู่ย่าตายายพี่ไม่เห็นเขาเลยนะเห็นพี่ไม่เกิดไม่ทันเนี่ย แต่ว่าเขาอ่ะมีโอกาสเพราะว่าตอนนี้มีกล้องมีเทคโนโลยีอะไรเราสามารถอ่านแล้วก็เอาไปให้ลูกหลานเราดูได้นะคะตับดื้อหมือกันเนาะตับดื้อเดีมาเรื่องนู้นอยากจะทำมือเืดคนเลิกคิดจะให้ข้าวแล้วนะหรอเจียมมีให้ข้าวให้ก็แล้วชั่วเออเีื่อเมือกี้เราเลิกหลับเขาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเขาพึ่งฆ่าโอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวพามาเที่ยวอีกนะคะหมู่บ้านในหมู่บ้านที่แบบบรรยากาศดีมากนะคะแล้วก็หมู่บ้านสวยมากมีอีกหลายหลาย หมู่บ้านนะที่เราสามารถไปได้ก็คือไปเล่นเล่ทอกโลเซียไปเล่นอะไปะล่ะพี่เล่นซิงเล่นอะไปะเล่นเลไรปะใช้เล่เรือีปะเลื่อเดิน้องเคียวเออน้องเคียวเออเสร็จรอเลิกก็จะใสอ๋อก็ไปสามารถไปได้หลายหมู่บ้านนะคะทุกคนเดี๋ยววันหลังเราจะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คือจะไปหลายๆหมู่บ้านนะคะแล้วก็มาทําเพลงแบบนี้ให้ให้ฟังกันอีกนะคะให้คลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะตบลโดมาเนาะบ๊ายบาย โอ้ทุกคนแบบว่าลมแรงมากเนี่ยบ้านคนอันนี้คือบ้านคนสมัยก่อนจริงๆนะเห็นไหมคะอันนี้คือเอาไว้มัดบัวควายค่ะกินดีให้ชุระ<อ>ที่หมู่บ้านนี้คือดั้มเดิมแบบสุดๆเลยด,เด, <laughs> ดั้าดมอีกแล้วคนี่แหละอะไรว่าไงนะดั้มเดิม <laughs> ดัง้งดั้งเดิมถูกไหมดั้มเดิมฮะ <laughs> đam đang đờm <laughs> thủ ấy thủy ăn hả đang thủy ăn thủ thủ hả thủy cô cũng sợ lớp bò tên à đang đờm <laughs> vừa lo dù sợ bây giờ mới thủ, thủ, lé, thủ lé. hả